ก่อนมีหนี้เยอะมากเลยไล่ผ่อนอะไรไม่จบไม่สิ้นสักทีเลยก็มาตระหนักคิดดูว่าอยากเป็นที่หนึ่งตลอดชอบไปแข่งกับเขาว่าเฮ้ยเนี่ยกูต้องมีก่อนไอเนี่ยกูต้องมาโชว์ยอดไลค์กูต้องมีอยากจะหยุดแต่มันก็หยุดไม่ได้จนไปฟังบทความหนึ่งเขาบอกว่าให้ลองนั่งสมาธิดูสิ่งที่จะได้จากสมาธิคือเขาเปรียบเทียบอย่างนี้ให้ฟังเม็ดข้าวเนี่ยเป็นเสมือนปัญหา อดีตปัจจุบันอนาคตมันจะไม่หยุดถ้าหัวเรายังคิดมาก วันแรกนั่งหลังตื่นนอน5นาทีสิ่งที่จะได้จากสมาธิตัดอดีตออกเพราะว่าอดีตเนี่ยเราไม่สามารถแก้ได้เริ่มเห็นปัญหาการเงินหนี้สินครอบครัวแล้วก็ปัญหาที่มันแก้ได้จริงๆอันดับแรกไม่ฟังเสียงคนอื่นกลับมารักตัวเองจะทำให้เราเนี่ยมีสติสมาธิมากขึ้น เราจะคิดเลยว่าสมาธิเนี่ยคืออะไรมีคนมาพูดเนี่ยว่าเฮ้ยมึงไม่เห็นมีโทรศัพท์ใหม่มึงไม่เห็นมีรถคันใหม่เลยถ้ามีแล้วเขาจะช่วยจ่ายไหม อันนี้คือประเด็นแรกเลยถ้ามีแล้วเขาจะช่วยจ่ายไหมเราใช้จมูกเขาหายใจหรือเปล่าก็ไม่อีกอย่างหนึ่งเรามีของพวกนั้นน่ะยิ่งเรามีอ่ะเหมือนไล่ตามความสุขที่มันไม่มีจริงเว้ยเราไล่ตามไปเราก็เหนื่อยแทนที่เราจะมีเงินชักหน้าไม่ถึงหลังสิ้นเดือนเราต้องมาจ่ายอีกแล้วมันทำให้ผมเนี่ยเริ่มรักตัวเองแล้วไม่ฟังเสียงรอบข้างเลยว่าใครจะว่ายังไงแค่กลับมานั่งสมาธิ นั่งยังไงหายใจเข้ารู้สึกสัมผัสแค่ปลายจมูกเข้า หายใจออกแบบนี้วันละ5นาทีนั่งนิ่งๆวางทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาอดีตที่ผ่านมาแล้วที่แก้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องเงินทิ้งมันไปเพราะโลกนี้ไม่มีเครื่องย้อนเวลาอนาคตยังไม่สามารถรับรู้ได้ทำปัจจุบันคือทำอนาคต คุณทำอะไรในปัจจุบันก็คือทำอนาคตตรงนั้นคุณเอาเงินอนาคตมาใช้ผ่อนรถแพงๆ2 ล้านถ้าคุณดึงเงินอนาคตมาใช้เท่าไหร่ฮะถ้าสมมติเงินเดือนคุณน้อยคุณเลือดตาแทบกระเด็นคุณยอมให้วัตถุเหล่านั้นบอกราคาและค่าตัวของคุณว่ามีค่าแค่วัตถุเนี่ยมีประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับหรือไม่แค่อาทิตย์เดียวและความตื่นเต้นเหล่านั้นอ่ะมันจะหายไปกับความภูมิใจของคุณที่คุณต้องมานั่งจ่ายเลือดตาแทบกระเด็น อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะได้จากการนั่งสมาธิแต่ถ้าคุณไม่มีสมาธิคุณจะไปฟังคนอื่นนู่นนี่นั่นคุณจะไม่มีทางรักตัวเองได้คุณจะไม่มีทางหาตัวเองเจอเหมือนผมผมอารมณ์เย็นได้ใครปาดหน้ามาช่างเขาใครพูดกับผมใส่ยังไงผมไม่ฟังกินเหล้าชวนผมผมไม่ไปเพราะอะไรผมรู้ผมเห็นในกระเป๋าตังค์ตัวเองทำไมต้องมายืมเงินคนอื่นให้เราดูเท่ดูโก้ด้วยทั้งที่เราก็รู้ว่าภายในใจของเราเองแม่งเจ็บแค่ไหนอยู่กับตัวเองรักตัวเองเห็นใจตัวเอง อย่าเห็นแก่หน้าคนอื่นอย่าหน้าใหญ่ครับลองนั่งสมาธิดูแล้วคุณจะเจอตัวเองแล้วคุณจะเจออนาคตของคุณแล้วคุณจะเจอเทวดาประจำตัวของคุณว่า ลองไปทางนี้สิเขาจะมากระซิบในหัวของคุณถ้าจับลมหายใจมันยากไปหายใจเข้าพุทนึกในใจหายใจออกโทแค่นี้นะครับว่า10 นาทีตื่นเช้ามานั่งเลยจะมีสมาธิใครด่าอะไรคุณจะไม่สัมผัสคำพูดพวกนั้นโดนใครด่ามาจะลืมได้ง่ายเพราะการสมองของคุณมันจะแข็งแรงมากขึ้นเอางั้นนะประมาณนั้นโอเคขอบคุณสำหรับพื้นที่นะฝากแชร์ให้คนที่แบบไม่ค่อยมีสมาธินะผมอะสงสารผมเห็นใจคนเหล่านี้ที่ชอบรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง ขอบคุณสำหรับพื้นที่ครับ เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆ